ไม่มีทางเลยสักนิด ที่จะทำให้ฉันรักเธอ แล้วอะไรเปลี่ยนความคิดทำให้ฉันหวั่นไหวในวันนี้ที่เจอ ไม่ใช่เพียงแค่รอยยิ้ม ใช่แค่คำดีๆที่ให้กัน ฉันว่ามัน มากกว่านั้นฉันมั่นใจ อาจเป็นเพราะฉันมองตาแล้วเห็นถึงหัวใจตรงนี้ยังไงทำให้ฉันรักเธอทุกครั้งที่เจอเธอที่ทำให้รู้รักคืออะไร อาจเป็นเพราะเธอแตกต่าง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสระบุรีเคเบิลทีวีทุกท่านคะวันนี้ในช่วงของสาระน่ารู้ค่ะ สิ่งที่ท่านผู้ชมดูกับเบียร์เมื่อสักครู่นะคะ ถือเป็นหนึ่งในผลงานตลอดระยะเวลาย่างเข้าสู่ปีที่ 26 ของอาชีพเรือจ้าง หรือการเป็นพ่อพิมพ์ของชาติ สิ่งหนึ่งต้องบอกว่าวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี เพราะว่าอาจารย์หนึ่งท่าน ทุกคนจะรู้จักกันว่าอาจารย์อารมณ์เบสูงเนินค่ะ ซึ่งอาจารย์จะเป็นผู้หนึ่งกับการสอนลูกศิษย์ทั้งในห้องเรียน และการออกนอกห้องเรียนในเรื่องของการเรียนรู้ในด้านของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบเรื่องคุณภาพน้ำการพาน้องๆไปดูฝนดาวตกไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ส่วนหนึ่งนำศาสตร์ของพระราชามาใช้ เพราะว่าล่าสุดนะคะ อาจารย์เป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรี ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง กับการเป็นเรือจ้างเป็นพ่อพิมพ์แล้วนะคะ อาจารย์ต้องฝ่าด่านอีก2ด่าน กับผู้ที่เป็นครูถูกเสนอชื่อทั่วประเทศเหมือนกัน ที่จะถูกคัดเลือกอย่างไร สิ่งหนึ่งวันนี้เบียร์จะพาท่านผู้ชมมารู้กับรางวัลนี้ เป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรี และสิ่งหนึ่งกับอาชีพเรือจ้าง ครูบทบาทเหล่านี้สร้างความภูมิใจมากน้อยแค่ไหน และวันนี้หัวใจดวงนี้จะยืนหยัดในการทำสิ่งเหล่านี้เป็นพ่อพิมพ์ของชาติอย่างไรต่อไป ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักไปรู้สิ่งดีๆเหล่านี้ ติดตามได้ในช่วงหน้ากับสาระน่ารู้ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่รอยยิ้ม ใช่แค่คำดีๆที่ให้กัน ฉันว่ามัน มากกว่านั้นฉันมั่นใจ อาจเป็นเพราะฉันมองตาแล้วเห็นถึงหัวใจตรงนี้ยังไงทำให้ฉันรักเธอทุกครั้งที่เจอเธอที่ทำให้รู้รักคื ออะไร อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เจอยอมแล้วให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจจากนี้เรื่อยไป ไม่ขอมองใครนอกจากเธอ อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เจอยอมแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ในช่วงของสาระน่ารู้ค่ะไปพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับการทำหน้าที่ในอาชีพของเรือจ้างกับการรับราชการครูเป็นระยะเวลาย่างเข้าสู่ปีที่ 26 ของผู้ชายคนนี้ ปีนี้นะคะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรีได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับจังหวัดสระบุรีหรือว่ารางวัลครูขวัญศิษย์ค่ะและก็เป็นตัวแทนไปแข่งขันกับอีก 76 จังหวัดในการเข้ารับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลนี้ในระดับประเทศหรือไม่แต่วันนี้ต้องบอกว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวของคุณครูท่านนี้และก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับสถานศึกษาวันนี้เราจะมาที่นี่จะมารู้กับสิ่งเหล่านี้โดยวันนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลนั่งอยู่กับเบียร์ณที่นี้นั่นก็คืออาจารย์อารมณ์เบสูงเนินครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งถัดมาค่ะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีท่านผอ.ธนิตมูลสุภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่นี่มารู้จักกับอาจารย์อารมณ์เบสูงเนินที่ได้รับรางวัลสร้างชื่อเสียงแต่ในส่วนของการคัดเลือกในส่วนของการถูกนำเสนอว่าทำไมเราถึงพาท่านผู้ชมมารู้ต้องบอกว่าย่างเข้าสู่ปีที่ 26 กับอาชีพรับราชการครูอาจารย์อารมณ์ค่ะจริงๆ 26 ปีกับการเป็นข้าราชการเป็นเรือจ้างเป็นพ่อของลูกศิษย์
ครับ
จริงๆประสบการณ์ตรงนี้ อาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้าง
ถ้าเราได้เห็นความสำเร็จของเด็กๆมันก็ เป็นความภาคภูมิใจของคนเป็นครูว่าภาพที่เราเป็นผลผลิตที่เราได้ส่งผ่านออกไปสู่สังคมเนี่ยเขาเป็นคนดีอ่ะแค่นี้พอแล้วครับครูอ่ะคนเป็นครูพอละ
ค่ะ มันคือความภาคภูมิใจของคนที่รับราชการของคนที่ได้ทำงานใต้เบื้องยุคลบาทของ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
พระองค์ท่านสิ่งหนึ่งในฐานะที่อาจารย์สอนทั้งในห้องเรียนสอนทั้งสิ่งที่พาลูกศิษย์ออกข้างนอกปัจจุบันสอนวิชาอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ ตอนนี้สอนวิทยาศาสตร์
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ก็จะมีทั้งม.ต้นแล้วก็ม.ปลายม.
ค่ะ
ปลายจะเป็นเคมี
ค่ะ
ม.ปลายจะเป็นเคมีเพราะว่า บังเอิญวิชาเคมีมันจะไปเอื้อกับเรื่องของศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พอสอนเสร็จก็เอาไปใช้กับชุมชนข้างนอกได้เอาไปบริการชุมชนข้างนอกได้เด็กๆส่งต่อความรู้ความสามารถไปกับชุมชนแล้วก็บอกต่อ เรื่องที่ได้เรียนรู้เอาไปใช้ในระดับ ตนเองระดับชุมชนระดับสังคมได้พอละ
ค่ะ อันนี้คือความรู้สึกกับสิ่งที่ตลอดระยะเวลาในการทำหน้าที่ของความเป็นครูผอ.คะฟังแบบนี้งั้นขออนุญาตถามผอ.ก่อนว่าจริงๆแล้วทางโรงเรียนเสนอชื่ออาจารย์อารมณ์เข้าสู่การคัดเลือกในระดับจังหวัดสระบุรีทำไมถึงเลือกอาจารย์อารมณ์แล้วก็เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการอย่างไรบ้างคะ
ครับจริงๆแล้ววิธีการคัดเลือกครูเพื่อที่ให้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยเป็นมีขั้นตอนมีกระบวนการคณะกรรมการหลายชุดนะครับแต่ในขณะที่โรงเรียนเนี่ยจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารและก็ครูโดยผ่านความเห็นชอบของกรรมการสถานศึกษา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดำเนินการคัดเลือกโดยดูผลงานเชิงประจักษ์และก็ การดำเนินชีวิตของคุณครูท่านนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดในเกณฑ์แล้วก็จะพูดถึงเกณฑ์ลักษณะของคุณสมบัติทั่วไปนะครับซึ่งจะต้องประกอบเป็นครูที่ สอนอยู่ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็สอนอย่างน้อยต้อง20 ปีนะครับอย่างน้อยต้อง20
โอ้
ปีนะครับตอนนี้คุณครูอารมณ์ก็อยู่เข้ามาที่ปีที่26นะครับ
ค่ะ 26 แล้ว
แล้วก็มีผลงานเชิงประจักษ์นะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติทั่วไปแต่สิ่งที่สำคัญซึ่งปรากฏอยู่ที่ตัวคุณครูอารมณ์ก็คือคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติเฉพาะนะครับนั่นคืออันที่หนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดความเป็นผลึกในการทำงานของครูอารมณ์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดกับลูกศิษย์ เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตและประการที่สองก็คือ เป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อวงการศึกษานะครับซึ่งอันนี้คุณครูอารมณ์ก็ได้ทำเกี่ยวกับวิชาการและก็พัฒนาคุณภาพทั้งมีประโยชน์ต่อตนเองในลักษณะของความก้าวหน้าในวิชาชีพ
ค่ะ
ซึ่งคุณครูทุกคนก็ต้องปฏิบัติอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันก็มีในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาในภาพรวมอีกด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นที่มาที่ไปคณะกรรมการสถานศึกษาก็เลยนำเสนอชื่อคุณครูอารมณ์ซึ่งมีผลงานที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็เข้าตามเกณฑ์ตรงนี้เพื่อให้คณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาซึ่งผลก็ปรากฏคณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาให้ครูอารมณ์เป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรีเข้ารับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะหรือจริงๆเขาเรียกอีกรางวัลหนึ่งว่ารางวัลครูขวัญศิษย์
ขวัญศิษย์นะครับ
เขาแบ่งเป็นยังไงบ้างคะจริงๆมี3ระดับในการคัดเลือกกับการ
ครับ
ถูกเสนอเป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรีในการถูกเสนอกับอีก76จังหวัดทั่วประเทศรวมเป็น77ในการขอรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ซึ่งอาจารย์อารมณ์เนี่ยจะเป็นตัวแทนระดับจังหวัดต้องไปฝ่าด่านอี
ครับ อีกสองระดับครับ
ก สองขั้นตอน
ก็คือจะต้องคัดเลือกจากตัวแทนจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับก็อีกประมาณ40คน
ค่ะ
รับรางวัลเรียกว่ารางวัลคุณากร
ก็คือไปแข่ง77จังหวัดทั่วประเทศคัดเลือกให้เหลือ40เราจะเรียกว่ารางวัล
ครับ 40 รางวัลคุณากร
คุณากร
ครูคุณากร
ครูคุณากร
ครับ
อันนั้นคือคัดเลือกเหลือ
จาก 40 คนนี้
40 ถ้าเราติด1ใน40
ก็เป็นรางวัลครูคุณากร
ก็จะเป็นรางวัลครูคุณากรแล้วสุดท้ายก็จะถูกคัดเลือก
ครับ สุดท้ายก็จะคัดเลือกเหลืออีก4คนซึ่งจะเข้า
ค่ะ
รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
ค่ะจากสมเด็จพระเทพเลย
นะครับซึ่ง ครับ
ค่ะคัดเลือกเหลือ4 คน
เหลือ 4คน
งั้นอาจารย์อารมณ์ก็ต้องฝ่าด่านอีก 2ขั้นตอน
ฝ่าด่านอีก 2ขยักนะครับ
อันนั้นคือความที่ถูกคัดเลือกถูกคณะกรรมการในการมาลงพื้นที่ตรวจสอบอาจารย์คะตอนนั้นกดดันแม้ต้องถามอาจารย์อารมณ์ก่อนคือเราเนี่ยแข่งกับคุณครูที่ถูกเสนอชื่อในจังหวัดสระบุรีทราบไหมคะตอนนั้นถูกเสนอชื่อกี่ท่านไปแข่งกันยังไงบ้างในเรื่องของการนำเสนอตรงนี้
ครับ
ช่วงที่เสนอชื่อไม่ทราบแต่กำหนดนัดหมายที่คณะกรรมการระดับจังหวัดนะครับเขาลงมาสำรวจเพราะว่า
ค่ะ
ลงมาประเมินเพราะว่าเขาจะมาดูผลงานเชิงประจักษ์
อ๋อมาถึงที่โรงเรียน
นะฮะ
ดูแบบเชิงประจักษ์เลย
ครับ ใช่
แล้วก็ไปดูการออกนอกพื้นที่ด้วยไหมคะหรือดูเป็นองค์ประกอบสำคัญ
จริงๆดูทุกองค์ประกอบแต่ว่า วันนั้นไม่ได้ออกนอกพื้นที่จะมีภาพถ่ายภาพ
ค่ะ ที่อาจารย์เก็บไว้
วิดีโอแล้วก็จะมีเด็กเล่าให้ฟัง
อ๋อไปถามน้องๆด้วยอ๋อ
ใช่ครับมีเด็กๆเล่าให้ฟังมีศิษย์เก่าเล่าให้ฟังอะไรพวกนี้ครับว่าพฤติกรรมการสอนของครูอารมณ์เนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ตัดสินแต่ดูจากสิ่งที่อาจารย์สอนคือตัดสินจากองค์ประกอบอื่นๆเช่นศิษย์เก่านักเรียนที่เรียนปัจจุบันเอามาเป็นหนึ่งในการตัดสินที่ทางคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิระดับจังหวัด
ใช่ ใช่
ครับ
คัดเลือกอาจารย์
ครับ
คะพอประกาศผลขออนุญาตถามหน่อยจริงๆเล่มนี้นะเป็นหนึ่งในการ คือความภูมิใจคือแบบเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนายอารมณ์เบสูงเนินตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการซึ่งในเล่มนี้จะบอกอะไรบ้างอาจารย์คะสิ่งที่อาจารย์จะต้องถ่ายทอดเห็นบอกว่ามีความรู้สึกของคณะครูผู้บริหารศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันหนูเห็นเนี่ยแล้วก็มีรางวัลที่อาจารย์สร้างมา รางวัลล่าสุดก็คือ รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีประจำปี 2557 เนื่องในโอกาสวันครูโลก อาจารย์ก็ได้รับรางวัลนี้เหมือนกัน
ครับ
อาจารย์ได้รับรางวัลคือเยอะมากข้างหลัง อันนี้คือเป็นรางวัลหนึ่งล่าสุดที่อาจารย์รับเมื่อปีที่ผ่านมา แต่รางวัลข้างหลังนี้คือส่วนหนึ่งกับผลงาน ความภูมิใจ
ใช่
ตอนนี้อาจารย์ก็จะเป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรีในการที่จะไปแข่งขันกับอีก 76 จังหวัด รวมสระบุรีเป็น 77 ในการที่เราจะสมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีหรือไม่ แต่ความภูมิใจคือ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ได้รับรางวัล อาจารย์ภูมิใจกับสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าถามว่าภูมิใจที่มีคนเห็นเรา
ค่ะ
ทำความดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เด็กๆเวลาเด็กๆเข้ามาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการเนี่ยแล้วเขาได้ถ่ายทอดว่าเฮ้ยครูอารมณ์มีคุณลักษณะ1 2 3 4เนี่ย
อืม
เราได้นั่งฟังอยู่ด้วยครับเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นคุณลักษณะของเราที่เขามองใช่ใช่
ที่เราไม่เคยรู้กับเด็กๆเลยก็ได้เพราะว่าคือจริงคณะกรรมการเขาจะเรียกเด็กมาโดยที่อาจารย์ก็จะไม่รู้เหมือนกันถูกไหมคะแล้วก็จะไม่รู้ว่าเด็กๆคิดอะไรกับสิ่งที่เราสอนมาตอนนั้นฟังแล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์คะ
ถูกครับใช่ ครับ ถูก ใช่ คือรู้สึกอึ้งอ่ะบางที
<laughs>
ภาพที่เขามองเราอ่ะมองเรา
เฮ้ยมันเป็นแบบนี้เหรอ
ดุบ้าง
ค่ะ
ดุบ้างแล้วก็ดูหน้าเข้มแต่ว่าพอสุดท้ายเขาบอกว่า เราเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เขาในเรื่องของความอดทน
ค่ะ
ในการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นต้นแบบ
ค่ะ
ของความมานะพยายามต้นแบบไม่ใช่คนเป็นครูเฉพาะในห้องเรียนครับแต่ว่าเวลาไปทำงานร่วมกันในพื้นที่ลงไปในพื้นที่เขาบอกว่าเฮ้ยเราเหมือนครูพ่ออ่ะ
ค่ะ ค่ะ เราเป็นเหมือนพ่อคนที่สองเป็นครูเป็นพ่อด้วย
ใช่ เราเหมือน ใช่ครับแล้วก็ เวลาไปทำงานในพื้นที่มันมีเวลาที่จะต้องเลยเวลาไปเราก็ต้องเอาลูกเราแหละผมเรียกลูกเรากระเตงกระเตงไปพักอยู่ที่บ้านน่ะเขาก็จะเห็นรูปแบบ ของการเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อของเขาเขาจะอยู่เขาจะกินอะไรยังไงเนี่ยครับก็กลายเป็นว่าภาพที่เขามองเราเรารู้สึกภาคภูมิใจ
อืม
นะครับแล้วก็พอ หลังจากที่ผลออกมาเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆเด็กมองเราดีละ ผู้ปกครองมองแล้วแล้วก็ศิษย์เก่าก็มองภาพเรามาว่า เราเป็นผู้ที่สมควรได้รับรางวัลนี้แล้วก็กรรมการมองแล้วก็กรรมการเชื่อในสิ่งที่เด็กๆพูดเชื่อในสิ่งที่ท่านผู้อำนวยการแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาพูดแล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันคือรางวัลนะมันคือรางวัลทำให้เวลาเราเหนื่อยเวลาเราท้อเนี่ยเราก็
ค่ะ
เนี่ยมันมีคนเห็นใช่มันมีคนเห็นเราว่าเรากำลังทำสิ่งดีๆทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเด็กๆสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับโรงเรียนกับจังหวัด
มันนึกถึงสิ่งเหล่านี้
แต่ว่าพอมาได้รับรางวัลพอถึงว่าเป็นตัวแทนระดับจังหวัดความเครียดมันเริ่มเข้ามา
ค่ะคุณครู
ครับมันเริ่มเข้ามา
คุณครูของลูกๆพ่อของลูกๆ
ใช่ ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่าลูกศิษย์คิดอะไรในการที่บางทีเรากระเตงเข้าไปดูฝนดาวตกเจมินิกบ้าง
ครับ
ไปตรวจน้ำในพื้นที่เขตอำเภอเสาไห้บ้างกระเตงไปในฐานะเป็นครูกระเตงไปในฐานะเป็นพ่อที่คุณครูก็จะมีครอบครัวด้วย
ครับ
เขาก็จะเห็นว่าวิถีเวลาคุณครูอยู่กับครอบครัวแต่กระเตงลูกศิษย์ไปด้วยวิถีแบบนี้ลูกศิษย์ก็จะเห็นเป็นพ่อครูของเด็กๆที่สำคัญนะผู้ชมค่ะต้องบอกว่ารางวัลแห่งความภาคภูมิใจแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเพียงแค่ระดับจังหวัดถือเป็นตัวแทนมันคือรางวัลที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งในการรับราชการครูย่างเข้าสู่ปีที่26เบียร์เชื่อมั่นว่ามันคือความปลาบปลื้มแต่ถ้ายิ่งได้รับรางวัลจาก สมเด็จพระเทพเองเป็นตัวแทนอีก2ขั้นตอนถ้าเราได้รับเลือกมันคือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตของข้าราชการการอยู่ใต้เยื่องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เบียร์เชื่อมั่นว่าใครที่ได้รับรางวัลแบบนี้มันคือความภูมิใจผอ.ภูมิใจกับ คุณครูอาจารย์อารมณ์แค่ไหนอยู่ด้วยกันมาปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่
6นะครับปีที่ 6
อยากจะบอกอะไรคุณครูบ้างกับสิ่งที่เราเห็นทั้งเชิงประจักษ์ทั้งสิ่งที่เราแอบมองมาสิ่งที่เราไม่เคยบอกเลย
แม้ว่าจะทำงานกับครูอารมณ์ประมาณ5 ปีย่างปีที่6เนี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ สังเกตดูการจัดการเรียนการสอนหรือว่าเกี่ยวกับกิจกรรมทางการศึกษาเนี่ยตั้งแต่ปี 2547 นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเป็นการแสดงนิทรรศการทางวิชาการ ที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมผมก็บอกเห็นคุณครูอารมณ์ทำกิจกรรมเด็กๆเนี่ยดูแล้วมีความมุ่งมั่นสนใจเด็กๆมากๆผมก็เลยบอกครูอารมณ์บอกว่า
ค่ะ
เราคงจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันเนาะก็ไม่นึกว่าปี 2553 นะครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันตลอดตั้งแต่ปี 2553 เนี่ยผมก็มองดูคุณครูอารมณ์ ซึ่งในขณะนั้นเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ในลักษณะของงานนโยบายหรือว่าการทำงานก็ดีเนี่ยผมสังเกตดูลักษณะของการทำงานในกลุ่มสาระเนี่ยก็คือจะผมใช้คำพูดกับครูอารมณ์บอกว่าการทำงานของกลุ่มสาระนี้เป็นการระเบิดจากภายใน
อืม
ซึ่งเป็นการคิดและก็ทำงานร่วมกันอย่างจริงจังคือไม่ได้รอจากผู้บริหารสั่งสั่งสั่งอย่างเดียวแต่ว่าการคิดร่วมกันการทำงานร่วมกันจนกระทั่งเกิดผลงานที่ดีที่ชัดเจนเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีมากในขณะเดียวกันคุณครูอารมณ์ที่ทำงานมานะครับ
ค่ะ
ก็ในลักษณะของการทุ่มเทและเป็นแบบอย่างกับนักเรียนจนกระทั่งสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของความคิดที่ดีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าตามแนวพระราชดำริต่างๆเนี่ยนะคุณครูอารมณ์ก็จะใส่ในความคิดตรงนี้ให้กับเด็กๆคิดถึง ส่วนรวมคิดถึงสิ่งแวดล้อมทำความดีเพื่อในหลวงอะไรต่างๆนี้จะใส่ให้กับเด็กตลอดนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากคุณครูอารมณ์ที่ได้ทุ่มเทในการทำงานอุทิศเวลาอุทิศตัวให้กับวงการศึกษาอย่างแท้จริงนะครับ ก็จึงเกิดความสำเร็จและความร่วมมือในการจัดการศึกษาในขณะนี้ผมก็เชื่อว่าในสิ่งเหล่านี้เองไม่ใช่แต่คุณครูอารมณ์ภูมิใจแต่ความภูมิใจเนี่ยมันเกิดกับเราชาวสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีทุกคนจนกระทั่งคณะกรรมการสถานศึกษาสมาคมต่างๆนักเรียนก็ภูมิใจในสิ่งที่คุณครูได้ทำแล้วก็เป็นแบบอย่างคิดว่าตรงส่วนนี้เองมันก็จะเป็น ต้นแบบหรือเป็นรูปแบบที่ทำให้เกิดการแบบอย่างในการทำดีต่อไปเพื่อสังคมโรงเรียนดีใจและก็ภูมิใจในตัวคุณครูอารมณ์ครับ
ปณิธานความตั้งมั่นเชื่อมั่นว่าเวลาสอนทุกครั้งดึงศาสตร์ของพระราชาในด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นส่วนหนึ่งหัวใจสำคัญในการสอนลูกศิษย์ทุกคนอาจารย์ตั้งมั่นจะทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปอย่างไรวันนี้อยากให้อาจารย์ถ่ายทอดแล้วก็ฝากอะไรไปยังลูกศิษย์ทั้งปัจจุบันทั้งลูกศิษย์รุ่นเก่ารวมไปถึงคนที่ดูรายการอยู่สวมหัวใจของความเป็นครูค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้ได้รับเกียรติในการ เข้ารับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับแล้วก็ สิ่งที่อยากบอกเด็กๆว่าที่เขาบอกว่าเราเป็นต้นแบบของความอดทนเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ครูเนี่ยดูต้นแบบจากพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เพราะว่า ในฐานะที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรเนี่ยครับ แล้วก็อยู่ในจังหวัดสระบุรีผมจะบอกเด็กๆของผมอยู่เรื่อยๆว่า พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชทานเขื่อนป่าสักมาให้เราเพราะนั้นสิ่งที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรแล้วก็ทำงานสนองพระองค์ท่านได้ที่สุดก็คือพยายามดูแลแม่น้ำป่าสัก ให้ดีที่สุดเพราะว่าการที่ พระองค์ท่าน ทรงพระราชทานเขื่อนมาให้เนี่ยมันทั้งป้องกันน้ำท่วมป้องกันน้ำแล้งแล้วก็ พระองค์ท่านยังเคยบอกว่าลุ่มน้ำที่ดูแลรักษายากที่สุดคือลุ่มน้ำป่าสักเพราะฉะนั้นถ้าเราได้สนองงานพระองค์ท่านในส่วนที่เราเป็นนักเรียนในส่วนที่เราเป็นคนในชุมชน เราช่วยกันตรวจสอบคุณภาพน้ำหาวิธีการแก้ไขหาวิธีการป้องกัน จนกระทั่งนักเรียนเริ่มมีผลึกของความรู้ความเข้าใจเอาลงไปสู่ภาคของชุมชนเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจของคนเป็นครู ว่าถ้าสิ่งที่เราแนะนำบอกต่อในศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัวที่ อยากจะให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเป็นผู้ทำเนี่ย แล้วมันค่อยๆสำเร็จผลสำเร็จผลขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้เครือข่ายที่เป็นเครือข่ายของโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลสระบุรีเข้าไปเป็นเครือข่ายของเครือข่ายลุ่มน้ำป่าสัก
ค่ะ
ของจังหวัดของลุ่มน้ำภาคกลางตอนบนแล้วก็เขาเข้าไปมีส่วนร่วมทั้งในภาคโรงเรียนภาคโรงเรียนเครือข่ายภาคชุมชนภาคสังคม มันเป็นความภาคภูมิใจของคนเป็นครูที่ บอกว่าถ้าเรา ทำผลผลิตของเราเองให้ออกไปสู่สังคมได้แล้วก็เป็นคนกตัญญูครับกตัญญูกับพื้นที่ของตัวเอง เป็นความสุขของคนเป็นครู ที่ได้ทำงานสนองงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นความสุขของคนเป็นครูที่มีผลผลิตที่มีคุณภาพสู่สังคมอยากให้คุณครูหรือว่าท่านผู้ปกครองที่ชมรายการนะครับ ได้แนะนำบอกต่อลูกๆหรือไม่งั้นก็ถ้าไว้ใจโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลสระบุรีก็เอาลูกๆมาเรียนที่เนี่ย
ค่ะ
ผมสัญญาว่าผมจะดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีด้วยความเป็นครูที่อยากจะดูแลเด็กๆอยากจะถ่ายทอด ความรู้ที่เป็นความรู้ที่สนองงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เต็มที่เต็มความสามารถครับ
ผู้ชายคนนี้ในอาชีพราชการครูพ่อพิมพ์ย่างเข้าสู่ปีที่ 26 ได้สนองแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมวันนี้สร้างความภูมิใจเราเลยพาท่านผู้ชมมารู้จักกับอาจารย์และรู้ว่ารางวัลนี้ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะท่านผู้ชมต้องแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างแต่ความภาคภูมิใจของอาจารย์เป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้เราอยากถ่ายทอดผ่านไปยังท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการและก็ขอให้อาจารย์ประสบความสำเร็จนะคะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ
เดชะเดชะ
อย่างน้อยคือวันนี้อาจารย์ก็สร้างชื่อเสียงความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีและครอบครัวเบสูงเนินวันนี้เราทั้ง3ท่านต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.ธนิตมูลสภาค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีอาจารย์อารมณ์เบสูงเนินผู้ที่สร้างชื่อเสียงอย่างไรวันนี้เป็นตัวแทนเอาใจช่วยอาจารย์เราทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จากนี้เรื่อยไป ไม่ขอมีใครนอกจากเธอ